สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนการสั่งซื้อ และขั้นตอนการชำระด้วยบัตรเครดิต ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ผ่านทาง www.homefittool.com พิมพ์ค้นหาสินค้าต่างๆ ได้ที่ช่องทางค้นหา หรือเลือกดูผ่านทางหมวดหมู่ต่างๆ ได้เลยนะ เมื่อเจอสินค้าที่ต้องการแล้ว ลูกค้ากดหยิบใส่รถเข็นได้เลย และเข้าไปดูที่หน้ารถเข็นของตัวเราเองค่ะ เช็คสินค้าราคา และกดเข้าสู่ขั้นตอนการชำระเงินได้เลย กรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทร ขั้นตอนนี้แนะนำให้กรอกข้อมูลละเอียดนิดนึงนะ กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเลือกบัตรเครดิต และกดยืนยันคำสั่งซื้อได้เลย กรอกเลขหน้าบัตรเครดิต รหัสหลังบัตร 3 หลัก เดือนและปีหมดอายุที่ระบุบนบัตรได้เลยค่ะ หากกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว บัตรเครดิตที่ร่วมรายการผ่อนชำระกับทางร้าน จะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราเลือกนะ สินค้ายอด 3,000 บาทได้ 0% 3 เดือน 6,000 บาท ได้ 0% 6 เดือน 10,000 บาทได้ 0% 10 เดือนค่ะ และอย่าลืมกดยอมรับข้อตกลงด้วยนะ กรอกชื่อเจ้าของบัตรที่ระบุบนบัตร อีเมล address และกดชำระต่อได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ระบบจะส่งรหัส OTP 6 หลักไปยังเบอร์มือถือที่เชื่อมกับบัตรเครดิตนะคะ ลูกค้ากด Request OTP แล้วรอข้อความเข้าที่มือถือได้เลย ได้รหัส OTP แล้วกรอกลงในช่องนี้ได้เลยค่ะ ถ้าสำเร็จหน้าจอจะแจ้งขึ้นว่าชำระเรียบร้อยแล้ว ลูกค้ารอรับของที่บ้านได้เลย หากพบปัญหาส่วนไหนสามารถโทรแจ้งได้ที่เบอร์ 0944951811 หรือจะเป็นแฟนเพจ หรือจะเป็นไลน์ของทางร้านได้เลยนะคะ